นะ มาเส้นนี้ก่อน เข้ามาเส้นนี้ก่อน เส้นนี้คือทางเข้า
ตัวล่าง
แล้วก็จะ แบ่งน้ำมันไปสองข้างก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ เส้นบนนี้ ไปไหนครับ
ไป ไอ้
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกหน้า
ไฮดรอลิกหน้า นะครับ เส้นนี้ ล่างของไฮดรอลิกหน้าถูกไหม ด้านล่างแต่ทีนี้ เส้นนี้แหละ
นะครับ
เส้นนี้คืออะไร
Power ป่ะครับ บ่แม่นวะ
เส้นอะไร เราก็ไล่ไปครับ
ไหลข้ามฝั่ง
ไล่ไปปั๊บ ข้ามฝั่งไปที่จะไปไหน
ดูมันสิ
ชนะ
จับครับ
นี่นะ
ไป
ข้าง
กลับถัง
ไปไอ้นี่ครับ
กลับถังไหม
กลับทางครับ
นะครับ ก็คือเส้นน้ำมันกลับสู่ถังนั่นเอง นะครับกลับสู่ถัง
เอาจับมันนะ
นะ
เฮ้ย
อันนี้ก็คือไฮดรอลิก
นี่คือสารคดี
ระบบไฮดรอลิกหน้า
วิดีโอ
สตาร์ทได้ไหม พี่ยา
อืม
สตาร์ทได้ป่ะนี่ บ่ได้ครับชาร์จต้องชาร์จแบต
คีบเลย
อันนี้ไม่เป็นไรไม่สตาร์ทก็ได้
นี่เลยครับไหล
ถ้าเรา
คีบสตาร์ทเลย
โยกคันเร่งเดี๋ยวเปิด spool โยกกลับไปทางนี้น้ำมันจะไปเส้นไหน
เส้นบน มันลงหรือขึ้นนะ
ลงยก ยก
เส้นไหน
ยกขึ้น
ยก
เส้นล่าง
เส้นล่างครับ
ต้องดัน
เส้นล่าง
มันจะดันกระบอกให้พี่ผม
ยืดลง เส้นบนแล้วเนาะ
เส้นบน
เส้นบนแล้วยังดันลง
เอามาทางนี้มานี่มาดูทางนี้มาดูนี่
เสร็จล่าง
ดึงลง
เส้นไหนครับ
ลงจังเอาลง
ไหลเข้า ไหลออก
เส้นบนหรือเส้นล่าง
อันนี้มันขึ้นได้แหละ
เส้นล่าง
เนาะ
คือให้พวกเรา มองว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ท่อเดียวกันมันจะตันอยู่ตรงนี้ น้ำมันตัวนี้เข้ามานี่
ครับ
น้ำมันตัวนี้จะต้องเข้ามานี่ นึกออกไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็นกระบอก ลักษณะนี้ลูกสูบดี จะอยู่แบบนี้ ถ้ามาเส้นนี้ดันตัวนี้
ดันลง
นะดันลงตัวนี้ตัวนี้อยู่ไม่ได้มันต้องกลับมานี่ กลับไปที่ control กลับไปที่ถัง
ครับ
นึกออกไหม
นึกออก
ครับ
แต่ถ้ามาเส้นล่าง เส้นล่างเข้านี่
ดันขึ้น
ดันขึ้น
ตัวนี้กลับทางมา
ดันขึ้นตัวนี้กลับไป control ก่อน
แล้วก็ไปล้าง
แล้วก็กลับไปที่ถัง ครูถามพวกเราว่าเมื่อกี้ครูโยกคันเร่ง ถอยหลังไป
เอาขึ้น
มันจะมาเส้นไหน
มาเอาขึ้นแล้วเนาะ
จำได้ไหม
เส้นล่างครับ
มาเส้นล่าง
เส้นล่างครับ
จะต้องมาเส้นนี้ถูกไหมเพื่อที่จะยกไปมีดถูกไหม
ครับ ครับ
ต้องมาเส้นนี้ดันขึ้นตัวนี้ก็
อ๋อ
อยู่ไม่ได้กลับ control แล้วกลับถัง นะครับแต่ถ้าเรา วางอุปกรณ์หรือวางตัวนี้ มันก็ต้องมาเส้นบนถูกไหมครับ
ครับ
มาเส้นบน ตัวนี้อยู่ไม่ได้กลับไป control กลับไปถัง เป็นอยู่อย่างนี้
เป็นอีกแล้ว
ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกแบบปิดนะครับ นะ แล้วก็จะมีไฮดรอลิกยกหลังอีกนะครับไฮดรอลิกยกหลังอีกแยกต่างหาก
ไปดู
นะ
ไปดู
นี่คือสารคดี
เอามาดูตัวนี้ชัดกว่าไหม เยอะเหมือนกันนะ ปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นตัวล่างใช่ไหมครับ ปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นตัวล่าง ตัวนี้ก็จะส่ง มาทั้งระบบบังคับเลี้ยว นะระบบบังคับเลี้ยว แล้วก็ กระบอกยกหลัง ตัวนี้คือปั๊มของมันนะปั๊ม นะแล้วก็จะมี ไฮดรอลิกต่อออกไปข้างนอก เรามาดูไฮดรอลิกต่อข้างนอก เห็นตัวนั้นไหมครับ เห็นตัวที่มีจุกสองจุกไหม
ครับ อ่า
นี่คือไฮดรอลิกที่จะต้องต่อไปข้างนอก เอาไปใช้ข้างนอก คำว่า เซนเซอร์แขนกลางที่ว่าระบบ draft คืออะไร ก็คือแรงต้านของดินเราจะส่งผ่านมาตรงนี้แล้วไปยันตัวแท่นแขนกลางเข้าใจไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้มีสปริงก็ยันไอตัวแท่นแขนกลางก็จะไปยัน เพื่อที่จะเปิดให้น้ำมันไหลเข้ามา
ช่วย
พอน้ำมันไหลเข้ามากระบอกมากขึ้นก็จะช่วยในการยกตัวนี้ ยกขึ้นอัตโนมัติ นะ ฉะนั้นตัวเซ็นเซอร์ ของระบบ draft ของรถ2คันนี้ก็คือตัวแท่นตัวนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แท่นแขนกลางตัวนี้ นะ บางทีอธิบายนี่เธออาจจะเข้าใจง่ายแต่ว่าถ้าจะไล่วงจรกันจริงๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันในระบบไฮดรอลิก แต่ให้พวกเรารู้หลักการเบื้องต้นไว้เข้าใจไหมครับ
ครับ
รู้หลักการนะว่า มันจะต้องมีปั๊มสร้างแรงดันนะ มี relief valve นะ มีพวกกระบอกมี control สำคัญที่ control นะ แล้วก็ตัวที่เราพูดถึงระบบ draft ก็คือตัวนี้ มาตรงนี้ นะ นี่คือเราจะตั้งอยู่ตรงนี้นะ แต่ตัวนี้มันจะแยกจากกันระหว่างไอ้ position ตัวนี้เป็น position นะครับ ก็จะเขียนชัดเจนเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นระบบ draft นะระบบ draft คือเราต้องตั้งให้ถูกถ้าตั้งไม่ถูกมันจะไม่สามารถที่จะยกขึ้นได้
ครับ
นะ มันมีทั้งระบบ position ระบบ draft แต่จะต้องใช้ตัวนี้ควบคุมร่วม นะ แล้วก็เป็นระบบ mix control เดี๋ยววันไหนล้างได้ดีก่อน
สึกเลย
<laughs> ค่อยดูใหม่เพราะมันดูไม่ออก
เน่าแล้วครับ
เด็ก
เอามาดูจอห์นเดียร์ที่นี่มาดูระบบของจอห์นเดียร์มันจะแปลกออกไปเพื่อนหน่อย
ว่าแต่เสียงหมาห้อง
เธอหาเซ็นเซอร์ DAF ของจอห์นเดียร์ให้ครูหน่อยดิ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่เลย
มัน ครับ
แล้วมันจะดัน
ตัวนี้นะครับ
มันจะดันตัวไหน
มันดันตัวไหนน็อตมันล็อก
มันไม่ได้ มันจะมีแต่มันจะมีน็อต มีอยู่ครับ มันจะเป็นน็อต
น็อตตัวไหน
แบบน็อต เข้าไป
ตัวนี้ต่อครับ เดี๋ยว
จำไว้เลยจอห์นเดียร์เนี่ย
ครับ
เซ็นเซอร์ของ DAF ไม่อยู่ที่นี่ จะอยู่ที่แขนล่างซ้ายล่างขวา ใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ที่แขนล่างซ้ายล่างขวา นะเธอลองขยับแขนดูสิ
น้องยก
ขยับไปหน้า ไปหน้าถอยหลัง
โอ้เนียน
นั่นแหละนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นี่แหละ นะแขนล่างซ้ายล่างขวาก็คือ เป็นระบบ DAF ของมัน ถ้าแขนกลางไม่ใช่
ครับ
ก็ติดตายเลยครับ
ติดตายเลย นะครับจะส่งสัญญาณไปนี่ทีนี้ปั๊มไฮดรอลิกมีอยู่ตัวเดียวรุ่นนี้ หาช่วยครูหน่อยสิ ปั๊มไฮดรอลิกมีอยู่ตัวเดียวใช้ร่วมกัน ทั้งหมดเลย ถ้ารถฟอร์ดก็อีกอย่างหนึ่งนะรถฟอร์ดจะมีปั๊มแยกของพวงมาลัยต่างหากนะ ใช่ไหม ปั๊มพวงมาลัยต่างหาก ปั๊มไฮดรอลิกต่างหาก
นี่จะรอด ไม่อันนี้ มัน
สายไปข้างหลัง
เจอไหมเจอไหม
อืม
ครับนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่
จะ
เจอยัง
มีอะไรอยู่ข้างใน
เกาะ อันนี้เกาะอากาศ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับ
อืม
จอห์นเดียเฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นใหม่รุ่นเก่าๆนะ
รุ่นเก่า
จะมีปั๊มไฮดรอลิกปั๊มใหญ่ปั๊มเดียวเลยคือตัวนี้
อยู่ข้างหน้านะครับไม่ปิดได้เลยไม่หมดเลย
ตัวนี้ ถ้าปั๊มตัวนี้ไม่ทำงาน ปั๊มตัวนี้ไม่ทำงานก็คือ จบไฮดรอลิก
ทั้งคัน
ทั้งคันไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมมี
ทั้งระบบบังคับเลี้ยวทั้งอะไร นะ ปั๊มตัวเดียวเลยนะครับ
อุ้ย
แทงโอย
โอ้ยเราหัวคูเลย
แต่ที่แยก ไอ้ที่แยกที่แยกมากๆก็มีของ Ford นะ ของเมสซี่ยังใช้ร่วมกับระบบพวงมาลัยอยู่
ดับดึงกว่าตรงนี้
นะครับแต่ตัวนี้ใช้รวมหมดเลย ระบบบังคับเลี้ยว นะระบบไฮดรอลิกยกหลัง นะระบบคลัตช์ก็จะใช้ร่วมด้วย ฉะนั้น ตัวเดียวนี่ คุมได้หมดครับสำหรับตัวนี้
ที่ไหนก่อน
เอามาดูรุ่นเก่าสิมาดูรุ่นเก่าสิมาดูรุ่น
แบบเปิดนี่แซมแบบ
ถ่ายวิดีโอ
165
ชัดดี
เราดูรุ่น
เห็นยังวะ
ไม่ล่าสัตว์
โอ้เพิ่น
เล็กก่อนรุ่นเล็กก่อน
อันนี้ม้างรถเหรอเนี่ย
รุ่นเล็กก่อน
นี่ครับ
ปั๊มไฮดรอลิกสิ อันนี้เป็น control มัน ปั๊มไฮดรอลิกตัวไหนครับ
ข้างล่างครับ
ข้างล่าง
ไปอยู่ข้างล่าง ตัวนี้เป็นกองไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกอยู่ด้านล่าง นะ นี่ก็เป็น control
ถ่ายไม่ถ่ายฉันหลอดรถกัน
คอนโทรลนี่
หาย
มันต่อพิเศษใช่ไหม
นี่แหละ
บิ๊กไบค์รุ่นนี้
โอ้แดกนี่เนาะ
เด็กคุณละ
โอ้
เท่เลย
ยเบิ้งเทอร์โบนะ มาสองไป
โอ้โห
กูก็มีเกินเนาะปั๊ม
เจอไหมเจอไหม
3G เพื่อน ใครมาปั๊มเลยว่าคอพายนี่เหรอ คอพาย
เจอเปล่า
สายมันมีสายมีบอก
อ่า เดี๋ยวมืออันนั้นเปิด
มีคนหลังคอนโทรลอ่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นการโยกน้ำมัน ตัวนี้เป็นการเป็นวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำมัน แต่ก่อนตัวนี้มันจะมีใบมีดหน้าถูกไหมตัวนี้ตันไปหมดแล้ว ไฮดรอลิกรุ่นเก่าต้องโยกเปลี่ยนทิศทางน้ำมัน นะ
รุ่นนี้
รุ่นนี้
ไม่มี
จะเป็นปั๊มข้างใน
ปั๊ม
ใต้นี้
ข้างในเลยครับ
เข้าใจไหมครับใต้นี้ เป็นการดูดขึ้นมาตรงนั้นแล้วก็ปล่อยตรงนั้นเลย ถ้าต้องการ ไปที่ไฮดรอลิกยกหน้า จะต้องโยกที่ตัวนี้ ลักษณะนี้เปลี่ยนทิศทางน้ำมันเอา
ครับ
เข้าใจไหมครับ แสดงว่ารุ่นเก่านี่ เลือกใช้อันใดอันหนึ่งเท่านั้นเอง จะใช้มีดหน้าก็เป็นมีดหน้า
สูตรเดียว
ครับ
จะใช้ไฮดรอลิกหลังก็คือข้างหลัง
ครับ
ห้ามใช้ปนกัน
มันไม่ได้ใช้รวมกันนะครับ มือเบรกหน่อย แต่ว่าแมวรุ่นนี้เราไถ
โอเค